สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะกับรายการ Do It From Home โดยกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะ รายการที่จะพาผู้ชมนะคะ ไปเรียนรู้เรื่องราวของการเกษตร และคุณสามารถนำไปปรับใช้เองได้ง่าย ๆ ที่บ้านค่ะสำหรับคลิปที่แล้วนะคะ เราได้พาไปเรียนรู้เรื่องของการผลิตและการขยายแตนเบียน เพื่อนำมาควบคุมแมลงดำหนามมะพร้าวซึ่งเป็นศัตรูธรรมชาติค่ะ ในครั้งนี้นะคะเราจะนำเอาความสำเร็จมาลองทดลองใช้งานจริงกันค่ะคุณผู้ชม เพื่อผู้ชมได้มาเห็นเรื่องของประสิทธิภาพนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร แล้วก็ไปเรียนรู้เพื่อนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้สูงสุดเลยค่ะ ถ้าตอนนี้พร้อมแล้วเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ในห้องแลบแล้วค่ะ แล้วก็อยู่กับผู้เชี่ยวชาญของเราเช่นเคยเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครั้งที่แล้วเนี่ยเราก็คือไปดูเรื่องของการผลิตและขยายแตนเบียนไปแล้วแต่ครั้งนี้ค่ะเราจะมาทำการล้างแตนเบียนเพื่อที่จะทำการฆ่าเชื้อโรคแล้วก็จะเอาไปปล่อยนั่นเองนะคะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูกับวิธีการล้างค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราจะต้องมีการเตรียมอุปกรณ์ยังไงบ้างคะ โอเคค่ะมาเลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวให้พี่อาร์ตสาธิตในการล้างนะคะ
เริ่มต้น ค่ะ
เราก็จะเทคลอร็อกใส่ในกล่องพลาสติกนะคะ ให้ทั่วมัมมี่ที่เราใส่ โอเคค่ะเดี๋ยว
อ๋อแต่ตัวน้ำยาตัวนี้จะไม่ได้ทำให้เขาตายหรือว่า
อ่าไม่ตายค่ะ เพราะว่าแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นการแค่ค่ะ
ค่ะ
เอ่อ ฆ่าพวกเชื้อปนเปื้อนต่างๆภายนอกเท่านั้นเอง จะไม่ซึมเข้าไปในื
อ ม
เอ่อตัวมัมมี่ที่มีแตนเบียนอยู่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เทใส่ทิชชู่ที่เราเตรียมไว้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็น้ำคลอร็อกก็จะซึมลงด้านล่าง เราจะทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง เราสังเกตว่ามัม มัมมี่จะแห้งๆ เราก็ค่อยเก็บในภาชนะที่เราจะเตรียมไปนำไปปล่อยนะคะ
อื ม ค่ะ ระหว่างที่เรารอนะคะ ตัวมัมมี่แห้งให้สนิทเนี่ย เราก็คือจะมาทำอุปกรณ์ที่จะเอาไว้ใส่ตัวมัมมี่หลังจากที่แห้งแล้ว เราก็จะเอาไปปล่อย ถ้าในกรณีที่เราไม่มีถ้วยเลยแบบภาชนะเราใส่เป็นถุงพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยได้
ได้ค่ะ แล้วก็เจาะรูเอ่อ
เจาะรู
ในการเจาะรูนะคะเราจะเจาะด้านบนหลายๆรูเพื่อที่ให้มีการระบาย
ค่ะ
บางทีมันจะมีความชื้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ด้านล่างนะคะ ด้านล่างสักหนึ่งรู ด้านข้าง สามถึงสี่ รูนะคะ
อืมเดี๋ยวเขาก็คือจะออกมาตามรูที่เราเจาะอ๋อค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ เสร็จแล้วเราจะใส่มัมมี่นะคะ ประมาณ ห้า มัมมี่ต่อหนึ่งถ้วยนะคะ
ค่ะ นี่นะคะผู้ชมค่ะหลังจากที่เราเนี่ยคัดตัวมัมมี่นะคะ ใส่เข้ามาหนึ่งถ้วยเล็กแบบนี้นะคะ หลังจากที่เจาะรูแล้วเราก็จะใส่ตัวมัมมี่โดยประมาณคือ ห้าถึงสิบ ตัวไม่เกินนี้
ค่ะ
นะคะ แต่ว่าหลังจากที่มาขั้นตอนนี้เราจะต้องไปขั้นตอนไหนต่อคะ
คือหลักการจริงๆ คือเราก็เอ่อร้อยด้วยเชือกเพื่อที่เราจะไปแขวนไว้ที่ตามยอดหรือว่าตามต้นมะพร้าวนะคะ
อืม ค่ะ
โดยที่อัตราการปล่อยก็คือ ห้า มัมมี่ต่อไร่นะคะปล่อยทุก
อืม
เจ็ดถึงสิบ วันนะคะสามถึงห้า
อื
ครั้งนะอันนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วเวลาเราไปปล่อยนะคะ เราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบสำเร็จที่เราพร้อมปล่อยแบบนี้
อ่า
เวลาเราไปปล่อยนะคะ อย่างที่บอกก็คือเราจะแขวนไว้ที่ใกล้กับยอดมะพร้าวมากที่สุดโดยที่เราอาจจะต้องทาเอ่อจาระบีนะคะเพื่อกันมด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่เราจะได้แตนเบียนที่สมบูรณ์
ค่ะ เดี๋ยวเราไปหาต้นมะพร้าวค่ะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็เราจะเอาแตนเบียนทั้งหมดนี้ไปแขวนกันค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ใต้ต้นมะพร้าวแล้วนะคะ เพื่อที่จะมาทำการปล่อยแตนเบียนนั่นเองค่ะ เราจะต้องทำการผูกที่ต้นยังไงบ้างอะคะ
ค่ะเอ่อจะมีสองแบบนะคะถ้าต้นเตี้ยนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถเอาเอ่อแตนเบียนเนี่ยค่ะไปแขวนไว้ที่ที่ยอดได้เลย
ค่ะ
หรือว่าผูกไว้ แต่ในกรณีที่ต้นสูงแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ก็พยายามแขวนแตนเบียนไว้ใกล้ยอดมากที่สุดนะคะ
อืม แล้วหนึ่งต้นเราก็คือแขวนหนึ่งพวงแบบนี้
อาจจะถ้วยหนึ่งต่อต้นแล้วก็เว้นจิบยี่สิบต้นอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็แขวนอีกถ้วยหนึ่งนะคะ
อืม
แบบนี้นะคะ
นั่นก็คือไม่ได้จำเป็นจะต้องมีการแขวนทุกต้นในสวนหรือว่าในไร่ของคุณนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
ให้พี่นุกค่ะฝากอะไรถึงเกษตรกรของเราหน่อยค่ะ
ค่ะ จริงๆแล้วแตนเบียนนะคะ หนอนแมลงดำหนามนะคะ เกษตรกรสามารถที่จะผลิตขยายได้เองด้วยตัวเองนะคะ สนใจที่จะขอพ่อแม่พันธุ์นะคะ อยากจะผลิตขยายนะคะ ก็ติดต่อที่ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตร ด้านอารักขาพืช เก้าสิบ ทั่วประเทศนะคะ ในเวลาราชการนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณพี่นุกด้วยขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
หมดเวลาแล้วค่ะผู้ชมค่ะกับรายการของเรา DoItFromHome โดยกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามกับ Facebook ของเรากันด้วยค่ะ DoItFromHome กรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ ครั้งหน้าเราจะพาผู้ชมไปสนุกกับกิจกรรม ความรู้เรื่องของการเกษตรเรื่องอะไรรอติดตามกันด้วยค่ะสำหรับวันนี้แอมกับพี่นุกขอตัวลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ